Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับเสาร์นี้เนี่ยอยากจะมาชวนคุยเรื่องหลักการของผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ คราวนี้มีที่มาที่ไปอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เปิดรายการนี้มาเนี่ยช่วงต้นๆรายการเลยเนาะตอน episode แรกๆของ Weekend Entrepreneur เนี่ย ผมก็พูดหลักการอันนี้ทีละสัปดาห์เลยเนาะ คราวนี้ เมื่อสัก 2 สัปดาห์ก่อนมีคนถามบอกว่าอาจารย์มี episode ไหนที่พูดหลักการนี้ ช่วยหาให้หน่อยได้ไหม ผมเอาตรงๆจำไม่ได้ครับ มันเหมือนกับว่าผมพูดอยู่ใน หลายตอนอยู่ แต่ว่าพอมัน search ชื่อหลักการเนี่ยมันหาไม่เจอ แล้วประกอบกับผมเชื่อว่าคนที่เพิ่งเข้ามาฟัง Nopadol's Story Podcast ในช่วงหลังๆเนี่ยก็อาจจะไม่เคยได้ยินหลักการพวกนี้ สัปดาห์นี้เลยขออนุญาตนะครับสำหรับคนที่อาจจะเคยได้ยินมาแล้ว เคยฟังมาแล้ว แต่ว่าผมว่ามันก็หลายปีอยู่เนาะ เป็นการทบทวนหลักการที่ผมใช้แล้วกัน ในการเป็นผู้ประกอบการวันหยุด ผมเรียกตัวย่อมันว่า PALM P A L M S แล้วคราวนี้ผมจะขอตั้งชื่อ ตอนนี้โดยมีคำว่า PALMS เพราะว่าคราวที่แล้ว search คำนี้ไปใน Nopadol's Story Podcast ไม่เจอฮะคือมันคงพูดอยู่ในหลายตอนน่ะแต่ว่าคือโหมันมีตั้ง 2,000 กว่าตอนนะผมก็เลยหาไม่เจอจริงๆนะขออนุญาตแล้วกันนะครับ จริงๆผมตอบท่านนั้นไปบอกว่าหาไม่เจอครับขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมมีหนังสือชื่อผู้ประกอบการวันหยุดเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะอ่านก็นี่แอบโฆษณาหนังสือไปด้วยนะ ออกมาน่าจะสัก 2 ปีแล้วนะครับ ปีหรือ 2 ปีแล้วล่ะ น่าจะปีที่แล้วมั้ง คิดว่านะครับ ก็ลองไปหาอ่านดูได้นะ น่าจะยังมีขายอยู่ในร้านหนังสืออ่ะกลับมา ใครบอกไม่อยากอ่านก็ฟังพอดแคสต์เราก็ได้นะครับ คือหลักการที่ชื่อว่า PALM เนี่ย PALMS เนี่ย มันเป็นตัวย่อตัว P ตัว A ตัว L ตัว M ตัว S แต่พอมันมาย่อเป็นคำว่าปาล์มมันก็ได้ 2 มุมนะ อันนี้ขอพูดต้องให้เครดิตลูกชายแล้วกันนะ ลูกชายก็ทำตัวย่อนี้มาให้ ปาล์มมุมแรกเนี่ยมันเป็นต้นปาล์ม สังเกตเวลาเราพูดถึงวันหยุดลอง search รูปดูฮะ มันจะมีรูปต้นปาล์มอยู่ มันเหมือนชายทะเลมีต้นปาล์มอะไรประมาณนั้นนะ มันก็สะท้อนถึงความเป็นวันหยุดอยู่ กับคำว่าปาล์มเนี่ยอีกความหมายหนึ่งคือฝ่ามือ ถ้าผมจะเปรียบเปรยมันก็คือเหมือนกับทุกอย่างมันอยู่ในมือเราอะ เราสร้างมันขึ้นมาด้วยมืออะผู้ประกอบการวันหยุดมันคือสไตล์แบบนั้นนะครับก็ฟังดูแล้วมีความหมายดีทั้ง2อันเนาะต้นปาล์มก็มีความเป็นวันหยุดอยู่ฝ่ามือก็คือเหมือนกับ ทุกอย่างสร้างมาด้วยมือของเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้ตัวย่อมันสะท้อนถึงอะไรบ้างผมเริ่มต้นตัวแรกเลยคือตัว P P เนี่ยย่อมาจากคำว่า passion ที่แปลว่าความลุ่มหลง อันนี้ตรงไปตรงมาครับ ผมมองว่า หลักการของผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยคือเราจะเอาวันหยุดเนี่ยมาลองเป็นผู้ประกอบการกันนะครับ ทำไมต้องวันหยุดด้วยทำไมไม่ลาออกมาเป็นเลยมันมีความเสี่ยง ถ้าเกิดคุณลาออกมาแล้วคุณเป็นผู้ประกอบการแล้วมันไม่ work เนี่ยใครมีภาระอยู่นี้เหนื่อยเลยนะ เพราะว่ามีบ้านต้องผ่อนมีรถต้องผ่อนมีลูกต้องส่งเรียนมีคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลเนี่ยเหนื่อยเลยนะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาวันหยุดก่อนก่อนที่จะลุยลาออกเนี่ยอย่าพึ่งใจเย็นวันหยุดก่อน คราวนี้ passion มันช่วยอะไร คุณลองนึกภาพนะจันทร์ถึงศุกร์คุณก็ทำงานเหนื่อยอยู่แล้วปกติเสาร์อาทิตย์อ่ะคุณใช้เวลาพักผ่อนถูกปะ แต่คราวนี้ผมบอกว่าเฮ้ยแบ่งเวลาพักผ่อนมาบ้างให้มาทำเป็นผู้ประกอบการ แล้วถ้าเกิดคุณไปเลือกทำในสิ่งที่คุณเกลียดหรือคุณไม่ชอบหรือไม่มี passion คุณทำได้ไม่นานหรอก ทำสักพักหนึ่งคุณก็จะล้าเพราะว่า มันอยากพักอ่ะจันทร์ถึงศุกร์ก็เหนื่อยเต็มที่แล้ววันนี้ไม่ไหวแล้วว่า อยากพัก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการแรกคือผมอยากให้คุณไปเสาะหาสิ่งที่คุณสนใจ คือ passion นี่อาจจะไม่ได้ถึงแรงถึงขนาดที่ว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดคุณนิยาม passion หรือความลุ่มหลงประมาณนั้นเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ทำเลยฮะนึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรนะบางคนนะหา passion ตัวเองไม่เจอไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ สำหรับผมอะผู้ประกอบการวันหยุดเอาเป็นว่าทำแล้วรู้สึกไม่แย่ก็พอแหละ แต่ถ้าเกิดคุณเจอในสิ่งที่คุณชอบจริงๆยิ่งดีเพราะคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่งาน มันเป็นกึ่งๆมันเป็นงานอดิเรกอะ อารมณ์แบบนั้นเลยอะ ส่วนตัวผมนะผมเลือกการเขียน ผมชอบเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันว่างๆตอนเย็นเนี่ยผมใช้เวลากับการเขียนผมไม่รู้สึกว่ามันคืองานเพิ่มส่วนตัวไม่ได้รู้สึกเพราะว่ามันชอบ passion มันคือแบบนั้น หรือแม้กระทั่งเนี่ยพอดแคสต์เนี่ยผมก็มาจัดตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยผมก็มานั่งพูดเนี่ย ก็ถือว่าเป็น passion ผมไม่ได้รู้สึกว่าแย่ละเดี๋ยวต้องมานั่งพูดพอดแคสต์เบื่อจังเลยไม่อยากพูดเลยฝืนสุดๆไม่ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นผมเลิกไปแล้ว อ่ะนี่คือยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบหรืออย่างน้อยอย่างน้อยๆนะถ้าแบบอาจารย์มันหาสิ่งที่ชอบไม่เจอเอาที่ไม่เกลียดอะเอาที่คุณรู้สึกทำแล้วคุณไม่รู้สึกว่า โอ้ยแบบต้องลากตัวเองมาทำอย่าเลือกแบบนั้นถ้าเลือกแบบนั้นคุณจะทำได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวคุณก็จะ ไม่ไหวว่าเลิกเหอะอะไรเงี้ยเนาะเพราะนั้นเริ่มจากสิ่งที่คุณชอบหรืออย่างน้อยๆไม่เกลียดก่อนตัว P เนาะ ถัดมาตัว A A ย่อมาจากคำว่า ability หรือความสามารถ หรือแปลอีกทีก็คือทำในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญหรือเก่ง พอพูดถึงเก่งเนี่ยก็จะมีคนคิดต่อต้านนิดนึงว่า ผมไม่เก่งอะไรเลยอาจารย์อ่ะมันขึ้นอยู่กับคำนิยามของคำว่าเก่งอีก ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย เอาแค่ว่าคุณพอมีฝีมือในเรื่องนั้นน่ะ คุณเริ่มจากเรื่องนั้นก่อน อะไรที่คุณมีความสามารถ มันไม่ต้องใช้พลังเยอะ แล้วคุณจะทำได้อย่างยั่งยืน ผมไม่ได้บอกตัวเองว่าผมเขียนหนังสือเก่งที่สุดในประเทศไทยไม่เคยพูด แต่ถามว่าผมมีฝีมือในการเขียนระดับหนึ่งไหม ก็โอเคระดับหนึ่งไม่ได้เก่งที่สุดในประเทศไทยแน่นอน แต่ก็น่าจะได้ระดับหนึ่งอะ ถามว่าแล้วฝีมือมาจากไหนไม่ใช่เกิดมาเก่งทันที ผมก็เรียนไง แต่เนื่องจากมันมี passion อยู่แล้ว มันชอบอยู่แล้ว เวลาไปลงคอร์สเรียนก็ไม่รู้สึก โอ้ยไม่อยากเรียนไม่ไงของมันสนใจไง เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกได้ครับฝีมือ ผมก็ไม่ได้แบบสุดยอดครับ แต่ว่ามันก็จะไหลลื่นระดับหนึ่งอ่ะ ให้ผมไปแบบทำในสิ่งที่ผมไม่ถนัดเช่นทำอาหารอย่างเงี้ย มันจะยิ่งลำบากผมเลยอ่ะหนึ่งคือ passion ก็ไม่มีนะไม่ได้ชอบ 2คือทำไม่เก่งอีก ทำมากินเองยังกินไม่ได้เลย แล้วคุณจะไปทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดทำไปขายคนอื่น มันก็ไม่ไหวถูกปะแต่ถ้าใครมีฝีมือทำอาหาร คุณไม่ต้องเป็นเชฟระดับแบบโอ้โห MasterChef ที่แบบได้รางวัลอะไรไม่ต้อง คุณแค่ทำอาหารแล้วคุณรู้สึกว่า มันก็เพื่อนก็ชมนะทำอร่อยดีอะไรเงี้ยหรือสามีก็ชมหรือบางคนผู้ชายก็ทำอาหารเก่งกว่าผู้หญิงนะแล้วแต่คือคุณพอมีฝีมือคุณเอาได้เลยเลือกสิ่งที่คุณเก่ง คราวนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีฝีมือทำยังไง แต่คุณชอบจริงๆ คุณเรียนฮะ หลายอย่างมันไม่ได้ take time มากก็เรียนพัฒนาฝีมือ ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มจากสิ่งที่คุณพอจะมีฝีมืออยู่แล้ว มันก็shortcut คุณไม่ต้องเรียนอะไรเพิ่มมากมากมาย ผมไม่ได้บอกว่าห้ามพัฒนาฝีมือนะ ทำได้แต่เริ่มได้เลย ตอนผมเขียนใหม่ๆอ่ะผมก็เรียนไปด้วยเขียนไปด้วยฮะ แต่พอเราพอมีความสามารถเนี่ยเราก็สร้างผลงานได้ระดับหนึ่ง มันก็ออกมาเป็นหนังสือได้หนังสือเล่มแรกๆเนี่ยกลับไปอ่านเนี่ย เทียบกับหนังสือเล่มหลังๆเนี่ยแน่นอนครับเล่มหลังๆเราดีกว่าเล่มแรกๆในเรื่องสไตล์การเขียนนะครับ เพราะฝีมือเราพัฒนา นะเลือกในสิ่งที่คุณพอมีฝีมือ ถ้าคุณไม่มีเลย อย่างที่ผมบอกอยากทำจริงก็ทำได้ แต่มันต้องรอ คือคราวนี้การพัฒนาฝีมือในบางเรื่องมันใช้เวลานิดนึงอ่ะ คุณอาจจะชอบภาษาญี่ปุ่นมาก แต่คุณพูดไม่ได้เขียนไม่ได้เลยคุณศูนย์อยู่เลยเนี่ย โอกาสที่คุณจะมาทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดในเวลาสั้น ๆ มันยาก คุณบอกผมจะสอนภาษาญี่ปุ่นติวภาษาญี่ปุ่นให้กับ คนอื่น คุณจะติวได้ไงคุณยังพูดไม่เป็นเลยคุณก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยในการพัฒนาตัวเองถูกปะแต่ถ้าเกิดคุณชอบจริงคุณก็ทำได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณแบบพูดภาษาอังกฤษเก่งมากอยู่แล้วเนี่ยคุณเลือกจากภาษาอังกฤษก่อนเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่าคุณพอพูดได้อยู่แล้ว คุณพูดเพราะอยู่แล้วเนี่ยคุณมีความสามารถด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้ว คุณจบเรื่องภาษาอังกฤษมาหรือว่าไม่ต้องจบภาษาอังกฤษมาก็ได้นะคำว่าเก่งไม่ได้แปลว่าคุณต้องจบตรงนะผมก็ไม่ได้จบแบบการเขียนมาปริญญาตรีไม่จำเป็นนะครับ คุณฝึกฝีมือได้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เรามีฝีมือไม่ต้องเป็นที่หนึ่งของประเทศ แต่พอมีฝีมือ อันนี้คือตัว A ครับ ตัว L P A L L นี่สำคัญมากนะครับ L ย่อมาจากคำว่า low investment แปลเป็นไทยว่าลงทุนต่ำหลักการผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยนะครับ ที่ผมเน้นเรื่องการลงทุนต่ำมี 2 ประเด็น ประเด็นแรก นี่เป็นครั้งอาจจะเป็นครั้งแรก ๆ ที่คุณก้าวเข้ามาสู่ความเป็นผู้ประกอบการ พูดตรงๆ คือคุณมือใหม่มาก คุณยังแทบจะไม่เข้าใจวิธีการทำธุรกิจเลย หลายคนนะ ถ้าเกิดหลายคนเก่งอยู่แล้วนั้นก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่อะเอาตรงๆนะ ที่คุณมาทำวันหยุดเพราะอะไร เพราะคุณยังไม่มีประสบการณ์ คุณอยากจะก้าวขาเข้ามาในวงการนี้ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสสูงมาก ที่ไอเดียที่คุณคิดมันอาจจะไม่ work ที่หลาย ๆ อย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด ที่ product ที่คุณกำลังจะขายผลิตภัณฑ์ที่คุณกำลังจะขายอาจจะไม่มีคนสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเล่นลงทุนสูง คุณ take risk หรือความเสี่ยงมากเกินไปครับ ผมถึงบอกว่าผู้ประกอบการวันหยุดอย่าเพิ่งหวังรวยเร็ว อาจารย์แบบทำบางทีมันต้องรวยใจเย็นๆสไตล์ผมแล้วกันเนาะก็ใครอยากรวยเร็วก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสไตล์ผมเนี่ยค่อยๆเริ่มเริ่มเล็กๆ ซึ่งในหนังสือผมบอกวิธีการเริ่มเล็กๆเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะผมเล่าแบบไม่ต้องแบบลงรายละเอียดมากไม่งั้นมันก็จะยาวเกินไป เช่นการให้บริการเนี่ยแทบไม่ต้องใช้เงินลงทุนมาก คุณมีความรู้เรื่องการทำอาหารเนาะถ้าคุณอยากที่จะลงทุนน้อยที่สุดเนี่ยนะ คุณสอนคนอื่นทำอาหารครับ ถ้าคุณมีความรู้พอใช่ไหมคุณสอนได้โอ้อาจารย์แบบหนูไม่ได้จบโรงเรียนทำอาหารมาไม่เป็นไรก็คุณเก่งพออะแล้วคุณไม่ต้องเก่งที่สุดในประเทศไทย คุณไม่ต้องอายใครคือคนในประเทศอะสมมุติคุณเก่งกว่าคน 20 ล้านคนน่ะคุณเก่งน้อยกว่าคนมีคนเก่งมากกว่าคุณอีกนะสมมุตินะประเทศเรามี 70 ล้านคนเนี่ยคุณอยู่อันดับที่ 50 ล้านเนี่ยลูกค้าคุณก็ยังมี 20 ล้านคนเนี่ยนึกออกไหมคือคุณก็จะสอนคนที่เขาทำไม่เป็นเลยได้นะคุณอย่าไปหวังจะไปสอน MasterChef คุณยังไม่เขาแล้วเขาไม่มาเรียนคุณหรอกเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเริ่มสอนอย่างเงี้ยคุณไม่มีอะไรเสียเลย โพสเลยใครอยากเรียนทำอาหารมาเรียนกับเรา ถ้าไม่มีคนเรียนจ่ายเงินสักบาทไหม ไม่มีไม่ต้องจ่าย หรือเอ้ยอาจารย์แบบอายเขาอะจะไปสอนยังไงตัวเองยังไม่ได้แบบมีความรู้ขนาดนั้นไม่ถนัดการสอนอ่ะคุณจะทำอาหารขายก็ได้ แต่คุณอย่าไปซื้อวัตถุดิบมาทั้งหมด 5 ตันมาทำอาหารทีเดียวแบบ20,000 กล่องขายอย่าพึ่งใจเย็น คุณทำแบบเล็กๆทำแบบเอาขายอยู่ 10 กล่องอะยกตัวอย่างนะ ต้นทุนวัตถุดิบกล่องหนึ่ง100 บาท ลงทุน1,000 บาทอะ worst case scenario คือทำ10 กล่องไม่มีคือใครซื้อเลยสักกล่องอะสมมุตินะอันนี้ผมทำตัวอย่างให้ เพราะนั้นเนี่ยคุณก็เสียเงินไป1,000 บาท นี่คือเต็มที่แล้วนะ แต่ผมเชื่อว่า 10 กล่องมันต้องมีมั้งอะพ่อแม่พี่น้องก็ซื้อแหละใช่ป่ะไอ้อย่างเงี้ยคือ low investment อย่าพึ่งกู้หนี้ยืมสิน บางคนนี่โหทำทีจัดใหญ่ กู้กู้เต็มเหนียว อย่าพึ่งใจเย็น ลองตลาดก่อน อาจารย์ 10 กล่องมันจะรวยอะไรยังไม่ต้องรวย เอาให้รู้ก่อน เฮ้ย 10 กล่องขายได้เว้ย คนขายดีกูสั่งมากันเยอะเว้ย ค่อย 20 ค่อย 30 ให้มันมีออเดอร์เข้ามาก่อน ให้เห็น demand ก่อน ถ้ามันเริ่มไม่มีคุณจะได้รู้ว่าโอเค แค่นี้ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ คุณจะมาขายผัดไทยคนไม่ค่อยชอบ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนช่องทางการขาย ต้องฝึกฝนนะ เพราะฉะนั้น L คือ low investment M มาจากคำว่า money P A L แล้วเนาะ M มาจากคำว่า money คือการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยยังไงคุณต้องได้เงินมามากกว่าค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกไป ไม่เช่นนั้นไม่เป็นผู้ประกอบการนะครับ ถ้าคุณทำขนมแจกอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่างานอดิเรกนะครับ ไม่ใช่ผู้ประกอบการครับ อยากทำงานอดิเรกทำไปไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าไม่ได้เข้าข่ายความเป็นผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องขาย คุณก็ต้องวิเคราะห์ว่าวัตถุดิบทำผัดไทยเนี่ยกี่บาท กล่องหนึ่ง20 บาทจะขายเท่าไหร่นะครับ เรื่องพวกนี้มีหนังสือสอนคุณเยอะแยะมากมายนะครับ หนังสือผู้ประกอบการวันหยุดผมก็บอกเรื่องราวเหล่านี้ แน่นอนผมไม่ได้เป็นหนังสือที่แบบธุรกิจจ๋าที่แบบมีหมด400 หน้าไม่ใช่ แต่ว่าบอกหลักการคร่าวๆ แต่ point คือว่าคุณจะต้อง make money ในช่องทางต่างๆนะครับ S ผมเอาไว้ตัวสุดท้ายจริงๆ PALM เนี่ยคุณก็ทำเงินแล้วเนาะแต่ผมเชื่อว่าคนที่เล็งไว้ว่าอยากจะเป็นผู้ประกอบการวันหยุดอ่ะก็คือคนที่หวังที่จะเติบโต หวังที่จะรวยแล้ววันหนึ่งเนี่ยหลายคนก็มีความฝันว่าอยากจะออกมาเป็น full time entrepreneur หรือผู้ประกอบการเต็มเวลา เพราะฉะนั้นผมแถม S ไว้ด้วย S คือ scalability เอาไว้ทีหลังได้ตอนเริ่มต้นสัปดาห์ 2 สัปดาห์แรกยังไม่ต้องไปสนใจตรงนี้มากก็ได้ แต่พอมันติดตลาดแล้วอะตัว S อะ มันจะเป็นตัวที่จะทำให้ขยาย คำว่า scalable หรือ scalability เนี่ยคือความสามารถในการขยายธุรกิจโดยไม่เอาเวลาเราไปผูกติด ยกตัวอย่างคุณทำผัดไทยขายเมื่อกี้ พอคุณทำผัดไทยเนี่ยใหม่ๆก็มีคนซื้อ 10 กล่องคุณต้องทำเองใช่ปะ พอสักพักเฮ้ย อร่อยจริงเว้ยคนเริ่มสั่งซื้อ100กล่องคุณเริ่มเหนื่อยแล้วนะวันเสาร์คุณเริ่มแบบผัดกันแบบโอ้โหเหนื่อยเลยอะ100กล่องอะ คุณก็ดีใจถูกไหมเพราะคุณก็ได้กำไรนะ ต่อมา1,000กล่องคุณทำไหวไหมไม่ไหวแล้ว scalability เช่นคุณต้องเริ่มจ้างคน มาช่วยคุณทำ คุณผัดคนเองไม่คุณคนเดียวไม่ไหวคุณอาจจะต้องจ้างคนมาช่วยคุณผัด บอกสูตรเขาให้เขาช่วยทำ ต่อให้คุณจ้างบ้านคุณก็แคบมันก็มีคนเท่านี้ คุณอยาก scalable อีกใช่ไหมคุณอาจจะต้องทำเป็นแฟรนไชส์เหมือนแมคโดนัลล์อ่ะ แต่อันนี้คือ later stage later stage คือแบบ ให้มันติดตลาดก่อนเถอะค่อยคิดเนาะมันทำได้นะมันทำได้หลายอย่างที่มันสามารถสเกล แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องผัดเองละ มันมีแฟรนไชส์แบบ ผัดไทยเต็มประเทศไทยเลย แล้วเขาก็แบ่งค่า อะไรนะค่าแฟรนไชส์เนี่ยให้คุณเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้แค่ยกตัวอย่าง scalability เนาะ หรือคุณสอนหนังสือคุณสอนคนทำผัดไทยใหม่ๆเนี่ยคนมาเรียนโอ้โหเจ๋งมากเลยสอนดีมากเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คุณเริ่มสอนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าวันเสาร์ก็สอนวันอาทิตย์ก็สอนเริ่มไม่มีเวลาพักแล้วไม่ไหวละอยากได้เงินก็อยากสเกลยังไง เปลี่ยนเป็น online course ไหม ถ้าคนเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเจอหน้าคุณก็ได้ online course จะเรียนพันคนแสนคนล้านคนก็ คุณไม่เหนื่อยคุณอยู่ต่างประเทศ คุณก็ยังได้รับเงิน อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ สอนอาหารอาจจะสอนออนไลน์ยากหน่อย แต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับ มีหลายคนทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากไว้ PALMS นะครับ เน้นอีกที P คือ passion สิ่งที่คุณรัก A คือ ability สิ่งที่คุณมีความสามารถ L คือ low investment ใช้เงินลงทุนต่ำ M คือ money ต้องได้เงินมากกว่าค่าใช้จ่าย รายได้ต้องมากกว่าค่าใช้จ่าย และ S คือ scalability คือความสามารถในการขยาย ก็เป็นหลักการที่ผมใช้ในการเขียนหนังสือ P ผมชอบ passion A ผมมีความสามารถระดับหนึ่งในการเขียน L เขียนหนังสือผมไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับ ผมใช้โน้ตบุ๊กเขียนนะครับ M มัน make money ได้ ส่งไปสำนักพิมพ์หรือว่าผมพิมพ์หนังสือเองเนี่ยผมก็ cover cost แล้วก็ S คือหนังสืออะพิมพ์ 10,000 copy 100,000 copy 1 ล้าน copy ผมไม่ต้องเหนื่อยไง ผมไปจ้างเขาพิมพ์ แล้วคุณก็ซื้ออ่านดิผมก็อยู่บ้านได้นะ ผมก็ดูทีวีได้ เงินก็เข้ามาได้ ถ้าทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักการที่อยากให้เห็นเนาะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วงงว่าเฮ้ยหลักการอะไรยังไงไม่เคยฟังอะไรเงี้ย ย้อนกลับไปก็หายาก เพราะเมื่อกี้มีคนถาม ไม่ใช่เมื่อกี้ 2 สัปดาห์ที่แล้วมีคนถามเรื่องนี้แล้วผมตอบไม่ได้ ก็เลย ตั้งใจว่าจะอัดอีกสักตอนแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์หลายคนมี feedback กลับมาว่าโอ้โหเนี่ยแบบ ทำผู้ประกอบการวันหยุดเพราะฟังรายการนี้แล้วตอนนี้แบบโอ้โหกลายเป็นผู้ประกอบการตัวจริงประสบความสำเร็จมากมายผมดีใจด้วยจริงๆนะครับดีใจมากๆเลยที่แบบมีส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งจริงท่านทำของท่านเองนะผมไม่ได้อยาก take credit ว่าเป็นเพราะผมอะไรเงี้ยท่านน่ะเครดิตอยู่ตัวท่าน 100% ผมแค่จุดประกายเท่านั้นนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.